สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับในวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวของเกม Genshin Impact กัน อยากให้รู้กันว่าในเวอร์ชัน 4.6 ตัวละคร 5 ดาวที่เราจะได้เปิดก็จะมี Arlecchino Lyney Wanderer และ Baizhi ซึ่งในครึ่งแรกนะครับ Arlecchino กับ Lyney จะมาก่อน ส่วน Wanderer กับ Baizhi จะมาในอัปเดตครึ่งหลัง และล่าสุดได้มีประกาศตัวละคร4ดาวร่วมตู้ออกมาแล้วนะครับแต่มาเฉพาะตู้ครึ่งแรกตัวละคร4ดาวของตู้ครึ่งหลังคาดว่าในตอนที่ตู้ใกล้จะมาน่าจะมีประกาศการอีกทีนะครับซึ่งในคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้พร้อมกับอัปเดตข้อมูลคร่าวๆของแผนที่ใหม่ที่จะมาในอัปเดตเวอร์ชัน 4.6 นี้นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆและใครที่เป็นคนรักแมวน่าชอบอัปเดตนี้นะครับก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปอัปเดตข่าวเรื่องแรกเราว่ากันด้วยเรื่องการอัปเดตล่วงหน้า ที่ตอนนี้ใน PC อัปเดตปาเข้าไป 34 กิกแล้วนะครับ อย่างเวอร์เลย มันกินพื้นที่เยอะมากๆ เอาจริงในเรื่องความต้องการพื้นที่ของเกมนี้ ผมเองก็เผื่อใจไว้อยู่แล้วนะครับว่ามันต้องเยอะขึ้นเรื่อยๆแน่นอน แต่เห็นแบบนี้ก็แอบใจหายเหมือนกัน เพราะมันต้องการพื้นที่เทียบเท่าเกม Triple A ดังๆหลายเกมเลย นี่แค่อัปเดตเดียวนะครับยังไม่รวมกับอัปเดตก่อนหน้าที่ผ่านมา แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในมือถือหรือแพลตฟอร์มอื่นๆจะต้องการพื้นที่เยอะแบบนี้ไหมถ้าให้เดาก็คงจะประมาณ 9-10 กิกนะครับเพราะว่าใน PC นี่ก็ปาเข้าไป 34 กิกแล้วใช่ไหมหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้เหมือนกันใครพอจะมีข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่หรือว่าอัปเดตตรงนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมกันได้นะครับในคอมเมนต์ซึ่งตอนนี้สามารถเปิดเกมมาอัปเดตล่วงหน้ารอกันได้แล้วนะครับเพราะเกมจะอัปเดตจริงๆในวันที่ 24 เมษายนนี้อีกไม่นานแล้วนะครับใครที่พื้นที่ไม่พอต้องรีบเคลียร์แล้วนะครับต่อมาเป็นเรื่องของตัวละคร4ดาวร่วมตู้กันบ้างดีกว่านะครับในครึ่งแรกนี้ตัวละคร4ดาวที่จะมานะครับก็จะมีเซียงหลิงไฟเบเนตและเลเนตสำหรับตัวละคร4ดาวรอบนี้จะว่าดีก็ไม่สุดนะครับเพราะทางอิงจากแค่ผมคนเดียวนะที่ผมใช้งานบ่อยๆก็จะมีแค่เซียงหลิงเท่านั้นส่วนอีก2ตัวละครที่เหลือถ้าไม่ได้เอามาเล่นเก็บความประทับใจก็แทบจะไม่ได้หยิบมาใช้งานเลยอันนี้ต้องแยกความชอบกับการใช้งานออกก่อนนะครับสำหรับคนที่ชอบก็อาจจะเล่นบ่อยส่วนผมแค่เน้นใช้งานเท่านั้นเลยไม่ได้ผลเรื่องความเก่งแต่อย่างใดนะครับและในคำถามที่ว่าเปิดตู้รอบนี้ดีไหมเพราะส่วนใหญ่คนจะกดตัวหน้าตู้ถ้าไม่ชอบตัวละคร5ดาวหน้าตู้จริงๆก็จะดูตัวละคร4ดาวร่วมตู้เพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับว่าจะเปิดดีไหมตู้รอบนี้ทางเราแนะนำว่าถ้าชอบตัวละคร5ดาวหน้าตู้ก็เปิดเลยครับไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้ชอบเลยผมคิดว่าข้ามก็น่าจะดีเหมือนกันหรือว่าจะไปลุ้นตู้อาวุธแทนอะไรแบบนั้นก็ได้นะครับส่วนตู้อาวุธเองก็น่าสนใจไม่แพ้กันเพราะมีหอกคริมสันมูนกับธนูเดอะเฟิร์สแกนเมจิกให้ได้เปิดหากันแถมอาวุธสีดาวเองก็ยังมีหลายอันนะครับที่สามารถเอามาใช้งานได้เช่นหอกดราก้อนเบนหรือธนูฟราโวเนียสเป็นต้นส่วนตัวให้คะแนนตู้ครึ่งแรกนี้กลางๆนะครับไม่ได้ดีและก็ไม่ได้แย่แต่ถ้ามองจริงๆส่วนตัวคิดว่าตัวเกมคงพยายามจะใส่ตัวละครที่เกี่ยวข้องกับท่านพ่อมาแหละนะครับมารวมกันมาขายอะไรแบบนั้น อย่างว่านะครับในเรื่องในรอบนี้ก็โฟกัสที่ครอบครัวนี้เป็นหลักอยู่แล้วนั่นก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ตัวละครสีดาวร่วมตู้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับถัดมาเป็นอัปเดตเกี่ยวกับแผนที่ใหม่ที่เราจะได้เล่นในเวอร์ชัน 4.6 นี้นะครับอารมณ์เหมือนเป็นการ preview หรือว่าเตรียมตัวก่อนอัปเดตนั่นเองนะครับสำหรับพื้นที่ใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยบอกว่าเป็นบทเพลงของเมืองหลวงโบราณใต้ก้นท้องทะเลมีเมืองหลวงอยู่โอ้ตรงนี้เราก็น่าจะพอเดากันได้นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะมีเมืองหลวงอยู่จริงๆนะครับแต่อาจจะเพราะเหตุการณ์น้ำท่วมหรือเปล่าก็เลยทำให้เมืองเนี่ยถูกน้ำท่วมมันเองแล้วก็ข้างบนน่าจะเป็นเหลือเป็นเกาะอะไรแบบนั้นนะท่ามกลางปราสาทที่มีความรุ่งโรจน์ได้จางหายซากปรักหักพังของเมืองที่ล่มสลายร่วงหล่นลงสู่ท้องทะเลอ๋อเอ๊ะไม่ใช่ว่าถูกน้ำท่วมแต่กลายเป็นจมสู่ก้นทะเลนะครับบทเพลงให้ถูกลืมเลือนไปนานได้ถูกบรรเลงขึ้นอีกครั้งเรื่องราวที่จบลงไปเมื่อนานมาแล้วจะถูกเขียนขึ้นมาใหม่เหมือนจะเป็นคำโปรยเดียวกับตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้มีพื้นที่ข้างบนนะครับเป็นส่วนของเกาะอันนี้เป็นใต้น้ำเหมือนจะมีศัตรูอยู่ด้วยนะเนี่ยอุ้ยแต่มันใหญ่อยู่นะดูตรงนี้ดิทุกคนใหญ่เหมือนกันนะเวอร์ชัน 4.6 นะครับจะเปิดพื้นที่ใหม่ Nostalgian และ Sea of Megonira โดยได้เปิดจุด teleport สำหรับนักเดินทางในเมืองพรีทิชอทางตอนใต้ของฟอนเทนแล้วหลังจากสำเร็จ quest เทพเจ้าอารัมภบทจากที่3บทเพลงแห่งมังกรและอิสรภาพจะปลดล็อกจุด teleport นี้โดยอัตโนมัติผมว่าก็น่าสนใจดีนะครับคือตรงจุดนี้เนี่ยเหมือนจะมีการเปิด warp ให้เลยนะครับใครที่ไม่ได้เปิดแบบฟอนเทนหรือเพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่นะครับเพียงแค่ผ่าน quest บทเพลงแห่งมังกรและอิสรภาพก็จะมีจุด warp นี้ขึ้นให้ในแผนที่นะครับก็สามารถมาสำรวจได้นั่นเองแต่ดูขนาดเกาะเหมือนจะไม่ใหญ่มากนะใช่ไหมผมว่าน่าจะตรงนี้นะครับเพราะว่ามีส่วนของหมู่บ้านอยู่ด้วยแต่ก็ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากแต่ผมว่ามันน่าจะไปหนักทางพวกใต้ทะเลอะไรแบบนั้นนะฮะภายใต้เมืองเล็กที่ดูเงียบสงบอาณาจักรโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองเฟื่องฟูซากปรักหักพังของมันหลับไหลอยู่ใต้น้ำคุณจะได้เห็นอารยธรรมที่สูญหายไปนับพันปีอีกครั้งภายใต้การนำของใครบางคนเอ๊ะใครบางคนนี่ใครวะ <laughs> น่าสนใจเนี่ยเมืองที่เงียบสงบและอาณาจักรที่หลับไหลอ๋อนี่ไงเมืองพีทีชอนะครับไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะเมืองนี้นะครับเคยมีความฝันอันงดงามและตำนานอันตราตรึงใจมากมาย น่าสนใจจัง ส่วนอันนี้เป็นโดมัสโอเรียเหรอข้าฝันในฝันนั้นขนาดคนธรรมดาก็มีเจตจำนงที่อิสระและโชคชะตาที่ไม่อาจกำหนดได้หมายถึงไอ้ตัวนี้ไหมที่เหมือนเซนทอร์ตรงเนี้ยผมว่าน่าจะใช่นะ แล้วก็มี Fate Castle นะครับ เมื่อความยิ่งใหญ่และความรุ่งโรจน์ทั้งปวงจบสิ้นลงนักดนตรีที่สูญเสียบทเพลงไปได้คร่ำครวญถึงอดีตที่ไม่มีวันหวนกลับมาที่นี่ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่ด้านล่างแล้วนะครับ มีเป็นเหมือนห้องโถงใหญ่ๆอันนี้น่าจะเป็นส่วนลึกลงไปแน่เลย แล้วก็มีอัสตราเซมิตานะครับ ครั้งหนึ่งหยาดน้ำค้างวิญญาณอันสุกสกาวได้ไหลไปตามทางน้ำจนถึงทะเลสาบอันยิ่งใหญ่ทางตอนเหนือ ทะเลหลวงทั้งหมดนั่นคือยุคแห่งสันติภาพที่อยู่ภายใต้การปกครองของริมูเรีย เป็นยุคอันดีงามที่เปี่ยมไปด้วยความรุ่งโรจน์และความหวังผมว่าเมืองสวยมากเลยนะ เป็นอาณาจักรจริงๆนะครับ สวยมาก แล้วก็มีอันนี้อะไรอะเมชิมอสเหรอใต้ก้นท้องทะเลมีเมืองหลวงอยู่ ไอเนี่ยตัวอะไรบอสใหม่ไปเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนรายละเอียดเนี่ยมันบอกแค่มีบอส2ตัวใช่ไหมนั่นน่าจะเป็นศัตรูสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดให้เดาเนี่ยคือฆ่าเสร็จก็น่าจะมี achievement อะไรแบบนั้นเนาะร่องรอยที่เอ้ยแมวทุกคนมีแมวด้วยฮะร่องรอยที่หลงเหลือจากอารยธรรมโบราณเน่แมวตัวหนึ่งที่พูดได้ดูเหมือนว่าการตามมันไปจะช่วยให้เรารู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโบราณสถานแห่งนี้ถ้าคุณมีเวลามาโต้ตอบกับเขาแล้วก็เขาอาจจะมอบปฏิกิริยาโต้ตอบแบบพิเศษให้คุณก็กับคุณก็เป็นได้เอ๊ะเอาว่ะเหมือนต้องมาคุยกับแมวด้วยนะครับเป็นแมวตาสองสีด้วยนะพลังของบทเพลงโบราณใช้พลังของบทเพลงปล่อยคลื่นเสียงที่แตกต่างกัน2ประเภทได้เมื่อกดจะปล่อยคลื่นเสียงหยุดนิ่งและสามารถทำให้สิ่งต่างๆรอบตัวอยู่การเคลื่อนไหวได้หยุดเวลาได้ด้วยเมื่อกดค้างจะปล่อยคลื่นเสียงสะท้อนเพื่อทำให้สิ่งต่างๆรอบตัวคุณเริ่มเคลื่อนไหวหรือเปิดใช้งานสิ่งของที่รับผลกระทบจากคลื่นเสียงที่หยุดนิ่งมีการเล่นกับเวลาด้วยนะครับมันจะมีสีเฉพาะตัวด้วยนะซึ่งตรงนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งระบบนะครับของพื้นที่ตรงนี้เฉพาะตรงนี้นะที่เราสามารถไปรับ buff กับน้องแมวได้นะครับและพอเรากดทีนึงจะเป็นการหยุดเวลาในช่วงตรงนั้นไปนะครับและถ้าเกิดกดแบบว่ากดค้างเนี่ยก็จะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอีกครั้งรวมถึงสามารถเปิดใช้งานสิ่งของที่รับผลกระทบจากคลื่นเสียงที่หยุดนิ่งได้อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของพวกกล่องหรือไม่ก็ puzzle นะครับสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์นี่คือเมื่อเข้าใกล้เขาในระยะที่กำหนดจะสามารถเคลื่อนที่ไปหาเขาได้อย่างรวดเร็วเมื่อโต้ตอบกับเขาเขาจะได้กระแสน้ำออกมาเพื่อส่งคุณไปยังตำแหน่งเป้าหมายได้เฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ไม่มีในนั้นนี่ไม่มีในตัวอย่างนะครับเอ้ยทุกคนน่าจะเป็นระบบเดินทางแบบใหม่หรือเปล่าทำไมเขาทำเหมือนว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะไกลเลย <laughs> หมายถึงว่าใต้น้ำมันกว้างมากเหรอถึงมีการส่ง delivery แบบนี้ด้วย <laughs> การสั่งพ้องของบทเพลงในอดีตใช้พลังของบทเพลงจะทำให้แท่นปรับเสียงเริ่มเลื่อนหรือหยุดอยู่ที่ตำแหน่งปัจจุบันสังเกตดูรอบๆบางทีอาจเจอเบาะแสของโทนเสียงที่ถูกต้องได้อ๋ออันนี้เป็นหนึ่งใน puzzle ที่ต้องเจอนะครับมันมี3อันน่าจะต้องปรับให้ตามโน้ตข้างบนนี้นะครับโอเคต้องเลือกให้ตรงใช่ไหมโดยการอิงจากอันนี้นี่กดปุ๊บก็จะได้โอเค puzzle ใหม่นะทุกคนเตรียมตัวรับสมองประลองปัญญาคัมภีร์กรีมัวลึกลับเมื่อค้นพบกับคัมภีร์กรีมัวที่ลอยอยู่กลางอากาศในปราสาทสามารถใช้พลังของบทเพลงเพื่อทำให้มันหยุดอยู่กลางอากาศได้อันนี้เหรออุ้ยนี่มันแฮร์รี่ <laughs> มันจะมีพวกคัมภีร์พวกกรีมัวแบบเนี้ยลอยอยู่บนอากาศนะครับเราสามารถใช้พลังบทเพลงในการหยุดได้ตู้หนังสือลึกลับที่เต็มไปด้วยคัมภีร์กรีมัวนำคัมภีร์กรีมัวใส่เข้าไปในตู้หนังสือจะสามารถเปิดใช้งานพลังของมันได้เปิดเครื่องเสียงเพื่อเคลื่อนย้ายคัมภีร์กรีมัวบางทีอาจจะสามารถเปิดเส้นทางให้ซ่อนอยู่หลังตู้หนังสือได้เฮ้ยเอาว่ะมีการเล่นกับชั้นหนังสืออีกแล้วน่าสนใจว่ะโอ้เหมือนจะมีนี่ด้วยนะครับไฮโดรคูลัสให้เก็บด้วยอ๋อแล้วก็เพิ่มเติมนะครับเห็นเขาบอกกันนะครับว่าแผนที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ที่จะอัปเดตเข้ามาใน 4.6 จะเป็นพื้นที่สุดท้ายแล้วนะครับของฟอนเทนอาจจะไม่ใช่สุดท้ายแบบว่าจะไม่เพิ่มพื้นที่เข้ามาแล้วนะครับแต่พวกเสาเขาเรียกว่าอะไรเสาใหญ่นะครับที่เราต้องเก็บไฮโดรคูลัสไปใส่ใช่ไหมหรือไม่ก็ตรงน้ำพุนะครับน้ำพุลูซีนที่เราต้องไปเก็บพวกอะไรนะ skill ของไฮโดรไปใส่มันจะเปิดให้ครบเลยนะครับใครที่ดองอยู่บอกเลยว่าได้ฟาร์มกันยาวๆแน่นอนนะครับเดินกันขาลาก <laughs> โอเคแล้วก็มี monster ใหม่นะครับหมึกขับขานดอกพ้องดนตรีและดอกไม้ทะเลสีพลอย สีเจ๋งอ่ะสีดูสดมากเลยอ่ะเดี๋ยวสิลองทดสอบกับหมึกขับขานสีฟ้าจะสามารถใช้มันเข้าใกล้กับดอกไม้ทะเลสีพลอยได้เอ้าเป็น combo ต่อเนื่องกันเหรอเปิดก็เสียงสะท้อนกล้องจะสามารถเป็นทิศทางของดอกไม้ทะเลสีพลอยได้หลังจากดอกไม้ทะเลสีพลอยรับเสียงดนตรีที่หมึกขับขานเป่าแล้วดอกพ้องดนตรีก็จะแกว่งไปมาตามท่วงทำนองผมว่าน่าจะเป็น puzzle นะคิดว่าแล้วก็แน่นอนครับเซนทอร์ของเรานะฮะโล่และดาบดังสายพินและคันธนูผมอยากสู้กับไอ้ตัวนี้มากเลยรูปปั้นหินขาวและทองเหลืองรูปปั้นเซนทอร์ที่ทำจากหินขาวและทองเหลืองภายใต้ปกหินที่แข็งแกร่งมีหยาดน้ำค้างวิญญาณไหลเวียนอยู่ยืนหยัดราวกับผู้บัญชาการกองทัพที่พร้อมจะเหยียบย่ำใครก็ตามที่กล้ารุกรานให้แหลกเป็นผุยผงได้ทุกเมื่อ <laughs> กลายเป็นฝุ่นไปแล้วใช้วิธีที่จัดการกับธาตุหินจะสามารถทำลายการป้องกันของมันได้อย่างมีประสิทธิภาพเฮ้ยทุกคนอันนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะนานมากแล้วที่ธาตุหินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับพวกบอสอะไรแบบนี้เลยนะครับนานมากแล้วถ้าย้อนกลับไปนี่ก็นู่นเลยนะครับไอ้บอสที่อยู่ตรงเกาะ ผมจำชื่อเกาะไม่ได้ฮะแต่ว่าอยู่แถวอินาซึมะนะครับที่เป็นเหมือนหมาป่านะครับซึ่งมันนานมากจริงๆนะรอบนี้ใครที่ main หินหรือว่าใครมีตัวหินที่ปั้นมาแล้วเนี่ยก็น่าจะสู้กับบอสตัวนี้ก็น่าจะสู้กับบอสตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เราฟันแบบลดรัวๆเลยแล้วก็ในระหว่างการต่อสู้นะครับมันจะติดตั้งเครื่องสะท้อนเสียงในช่วยในการโจมตีทำลายเครื่องสะท้อนเสียงจะสามารถลดเกราะของมันอย่างมีประสิทธิภาพอ๋อมีจุดให้ทำลายอยู่นะแล้วเหมือนแค่โจมตีธรรมดาก็น่าจะพอแล้วนะพอทำลายเสร็จเหมือนจะติด mini stun นะครับบวกกับลดเกราะไปด้วยประมาณหนึ่งไม่เยอะมากนอกจากนี้ยังมีนี่ด้วย Praetorian Golem เหรอรูปปั้นที่เคลื่อนไหวได้ด้วยรูปร่างของนักรบมันจะชี้ดาบไปยังผู้ใดก็ตามที่กล้าบุกเข้าไปในดินแดนที่มันปกป้องไม่รู้ว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนการต่อสู้ของมันเป็นวิญญาณหรือว่าเวทมนต์กันแน่เอาว่าทุกคนน่าสนใจมากๆผมว่าน่าสนใจจริงๆนะสำหรับ 4.6 นะครับศัตรูใหม่พื้นที่ใหม่แถมมีการเล่นกับฟังก์ชันหลายๆอย่างที่น่าสนใจมากด้วยนะครับเอาล่ะทุกคนรออะไรอยู่มากนะครับในอัปเดต 4.6 อย่างผมนี่รอพื้นที่ใหม่เลยนะครับอยากฟาร์มเต็มแก่แล้วนะฮะช่วงนี้เข้าไปก็คือครับเรซินและออกอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรทำแล้วนะฮะทุกคนรออะไรอยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและก่อนจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือรีฟันแน่นอนนะครับร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยใครที่สนใจเลยงานอยู่ใต้คลิปสำหรับเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ